นี่ก็คือเจ้าหญิงที่มีความสุขมากๆ แน่นอนนี่คือเจ้าหญิงนะ เห็นไหมเห็น Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย This is a ball หนังสือเล่มนี้กวนตั้งแต่หน้าปกแล้วนะคะ มองเห็นหน้าปกว่ามันก็เป็นทรงลูกบาศก์นะคะ แล้วทำไมคนเขียนแล้วก็คนวาดถึงบอกว่ามันเป็นบอลล่ะ เราไปติดตามกันนะคะว่าข้างในเนี่ยจะมีเรื่องสับสนอลหม่านแค่ไหนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย สวัสดี เรามาอ่านหนังสือเล่มนี้ด้วยกันนะ อันดับแรกเราต้องการที่จะมาเช็คบางอย่างก่อน นี่คือสามเหลี่ยม นี่คือแมว และนี่คืออะไรคะ เยี่ยมมาก ทำได้ดีมากเลย มันดีมากเลยนะ ที่เราได้รู้ว่าเราตกลงกันแล้ว เรามาเริ่มต้นกันเถอะ นี่คือทรงกลม แน่ใจเหรอ ฉันคิดว่าเธอนะควรจะมองเข้ามาใกล้ๆนะ มันใช่สี่เหลี่ยมเหรอ เด็กๆก็จะตอบว่ามันไม่ใช่บอลนะ มันเป็นสี่เหลี่ยม และนี่ก็คือหมา นี่ นี่คือหมาแน่นอน เห็นไหม เห็นตามันเปล่า เห็นขามันไหม เนี่ยมันเหมือน มันต้องเป็นหมาแน่เลย และนี่คือมอเตอร์ไซค์ เห็นไหมมันมีล้อด้วย มันต้องเป็นมอเตอร์ไซค์อย่างแน่นอน และนี่คือมอเตอร์ไซค์สีฟ้า ฮะ เธอคิดว่ามันเป็นสีเหลืองเหรอ ไม่ ไม่เป็นทาง มันเป็นสีฟ้า ก็เหมือนกับมะเขือเทศนั่นแหละ และนี่ก็คือเจ้าหญิงที่มีความสุขมากๆ แน่นอน นี่คือเจ้าหญิงนะ เห็นไหม เห็นรอยยิ้มหวานอันนั้นไหม และนี่คือ monster ที่น่ากลัวมาก ฮะ เธอหมายความว่ายังไงนะ นี่คือเจ้าหญิงนั้นเหรอ ฉันคิดว่าเธออาจจะสับสนเล็กน้อยนะ และนี่คือ monster ที่กำลังหลอกหลอนเจ้าหญิงอยู่ บู๊ โอ้ เธอต้องสับสนแล้วล่ะ และ this is a monster scaring a princess and her pet dog และเจ้า monster นะกำลังหลอกเจ้าหญิงแสนสวยแล้วก็สัตว์เลี้ยงหมาของเจ้าหญิงอยู่ เราคุยกันก่อนหน้านั้น แล้วเธอจำได้ไหม ดูดูอันเนี้ยมันเป็นหมานะ ดูหางมันสิ และนี่คือชายหาด ฮะ ทำไมเธอคิดว่ามันไม่ใช่ชายหาดล่ะ เห็นท้องฟ้านั่นไหม เห็นพื้นดินนั่นหรือเปล่า และนี่ก็คือว่าวนะ นี่มันต้องเป็นว่าวแน่เลย มันจะเป็นอย่างอื่นได้อีกเหรอที่มีเชือกยาวๆอ่ะ นี่และนี่ก็เป็นเจ้าหญิงกำลังเล่นว่าวที่ชายหาด ตอนนี้เธอรู้สึกเป็นยังไง เธอรู้สึกว่าทุกอย่างมันสับสนไปหมดเลยเหรอวันนี้ และนี่ก็คือเจ้าหญิงที่กำลังเล่นว่าวที่ชายหาดกับหมาสัตว์เลี้ยงของเธอ ฮะ เธอแน่ใจนะว่าสายตาของเธอทำงานดีอยู่ เดี๋ยวเราต้องวัดอุณหภูมิของเธอซะหน่อยนะ และนี่ก็คือ monster ที่กำลังเล่าเรื่องเจ้าหญิงที่เล่นว่าวอยู่ที่ชายหาดกับสัตว์เลี้ยงหมาของเธอ ฮะ มันฟังดูบ้าบอใช่ไหม นี่คือ monster ที่กำลังเล่าเรื่องเจ้าหญิงที่กำลังเล่นว่าวอยู่ที่ชายหาดกับหมาของเธอ ในขณะที่ยืนอยู่บน blocks นะคะบล็อกก็คือสี่เหลี่ยมๆฮะ มันไม่ใช่บอลแน่นอน ดูดูที่ดูที่ปกหน้าสิ เห็นไหม This is a ball นี่คือบอลนะ ส่วนนี้คือ blocks และนี่ก็ไม่ใช่ตอนจบของหนังสือด้วย จบแล้วล่ะค่ะ เป็นหนังสือที่กวนมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆคนไหนชอบหนังสือกวนๆก็ไม่ควรพลาดหนังสือเล่มนี้เลยล่ะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ